What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะผมจะมาแชร์ความรู้นะครับ แล้วก็ไอเดียเล็กๆ น้อยๆนะครับ เกี่ยวกับวงล้อสีนะครับผมกับการแต่งตัวนะครับผมเพราะว่ามีการคอมเมนต์ถามเข้ามาในช่องนะครับว่าเออพี่ครับผมมีเสื้อสีแดง สีเขียว รองเท้าสีส้ม สีฟ้านะครับ แต่งตัวยังไงดีนะครับผมแบบเลือกยังไงดีแต่งกับอะไรดีนะครับ วันนี้คลิปนี้จะมีคำตอบให้ทุกคนนะครับ และก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาคลิปนี้นะครับ อยากจะให้ทุกคนนะครับกด subscribe ติดตามช่องของผมมาด้วยนะครับ ตอนนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครทำแล้วขอบคุณมาก ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ทำครับ กดติดตามแล้วก็เปิดแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งมาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าเกิดทุกคนทำแล้วพร้อมแล้ว เราไปเริ่มดูคลิปนี้กันเลยนะครับ let's go เสื้อผ้าสีจัดจ้านนะครับ สีที่ผมจะมาใช้เป็นตัวอย่างในคลิปนี้นะครับ ก็คือสีนี้เลยนะฮะสีส้มนะครับผมเสื้อผ้าสีส้มนะฮะคือถ้าเกิดใครไม่มีเสื้อผ้าสีส้ม มีสีอื่นที่แบบว่ากำลังปวดหัวอยู่ว่าจะใส่กับอะไรใส่กับสีอะไร ก็ไม่เป็นไรนะดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็ทุกคนจะได้ไอเดียกันเองครับ วันนี้เราจะใช้เป็นเสื้อผ้าสีส้มนะครับผมก่อนอื่นเราต้องมาเข้าใจถึงคำว่า color combination นะครับ color combination ก็คือการเลือกสีจับคู่สีให้มันอยู่ด้วยกันแล้วก็ดูแบบไม่ขัดกันเองนะครับ เราจะมาเริ่มจากไอเดียที่1เลยนะครับผมหลังจากที่เราได้ใส่เสื้อสีส้มเนี่ยไอเดียแรกที่เราจะมาพูดถึงก็คือการใส่เสื้อผ้าสีสันกับสีจำพวกของ gray scale นะครับผม gray scale คืออะไรเอาง่ายๆคือสีขาว สีเทา แล้วก็สีดำนะครับผมคือ gray scale นะครับสีเหล่านี้นะครับมันจะอยู่ได้กับทุกสีบนตัวเรานะครับ ไม่ว่าเราจะ match กับสีไหนครับ จะเป็นสีส้มกับสีขาว สีส้มกับสีเทา หรือสีส้มกับสีดำนะครับ ได้หมดเลยนะครับผมลุคแรกนะครับผมจะใส่เสื้อสีส้มนะครับ แล้วก็ใส่กับกางเกงสีดำนะครับผมจะเป็นกางเกงสีดำขาสั้น หรือว่าสีดำขายาวได้หมดเลยนะครับผมส่วนรองเท้านะครับ ใครมีสีขาวก็ใส่สีขาวได้นะครับ แต่ตอนนี้ที่สตูดิโอผมมีแต่รองเท้า Air Force One สีดำแล้วก็ขาวนะครับตัดขาวคืออะไรที่มันเป็นอยู่ใน Gray Scale นะครับ ขาวดำเทานะครับ อยู่กับสีเสื้อผ้าที่มันจัดจ้านได้นะครับผมเข้าใจแล้วนะครับผมกับไอเดียแรกนะครับ ใส่เสื้อผ้าสีสันจัดจ้านกับสีจำพวกใน Gray Scale นะครับผมขาวเทาดำนะครับ แค่นี้ก็รอดแล้วแล้วก็ดูแต่งตัวเป็นนะครับผมทำให้สีส้มเนี้ยเป็นสีหลักในบนตัวเรานะครับผมไอเดียแรกง่ายๆเลยนะครับ นะครับไอเดียต่อมาเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Color Wheel นะครับหรือว่าวงล้อสีนะครับที่จะช่วยให้เพื่อนๆทุกคนนะครับน้องๆพี่ๆนะครับเข้าใจถึงวิธีการ match เสื้อผ้านะครับหลายๆสีเข้ามาในตัวนะครับแล้วก็ทำให้มันดูแบบไม่แย่งซีนกัน แล้วก็ทำให้สีมันไปด้วยกันได้นะครับผมหลังจากที่เราใส่เสื้อสีส้มนะครับผมเป็นสีหลักของวันนี้ แล้วก็กางเกงสีดำที่เป็น Grayscale นะครับเราสามารถ add สีเพิ่มได้นะครับด้วยการเปิดวงล้อสีนะครับผมวงล้อสีเนี่ยมันเกิดจากสีแม่สีอยู่ 3 สีนะครับ สีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะครับผมที่ผสมกันแล้วมันจะได้วงล้อสีนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า Color Wheel นะครับผมต่อมานะครับเรามาดูที่วงล้อสีนะครับว่าเสื้อสีเราเนี่ยคือวันนี้เราจะเอาเสื้อสีส้มเป็นหลักเนาะเราอยากใส่เสื้อสีส้ม เรามาดูว่าสีส้มเนี่ยมันอยู่กับสีไหนได้บ้างนะครับ combination แรกนะครับเรียกว่าสีคู่ตรงข้ามนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า complementary color นะครับคือสีคู่ตรงข้ามนะครับเราเอานิ้วไปจิ้มสีส้มแล้วลากไปตรงข้ามนะครับปึ๊บ สีส้มมันตรงข้ามกับสีแบบน้ำเงินอ่อนสีฟ้าครามนะครับผมหลังจากนั้นทุกคนก็คิดว่าเฮ้ยเรามีสีฟ้าครามอะไรบ้างในตู้แล้วก็ลองดูนะครับส่วนของผมเนี่ยโชคดีมากเลยมี Air Jordan 1 นะครับ Fearless Collection Phantasm นะครับที่มันมีทั้งสีฟ้าครามนะครับอยู่ทั้งคู่เลยเป็นส่วนใหญ่นะแล้วก็มีส่วนประกอบของ Grayscale นะครับก็คือสีขาวแล้วก็สีดำนะครับแล้วก็แถมสีส้มที่มัน match กับเสื้อผ้าของผมอีกนะฮะคือมันแบบโป๊ะเชะมากเลยคู่นี้ ผมก็เลยได้ลุคของ complementary นะครับคู่สีตรงข้ามไปใส่กับรองเท้านะครับก็จะได้ลุคของสีคู่ตรงข้ามกับเสื้อสีส้มมานะครับผม ต่อมานะครับอีก color combination นะครับการผสมสีอย่างหนึ่งเรียกว่าสีข้างเคียงนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า analogous color นะครับผมก็คือสีข้างเคียงของสีส้มนะครับเอามือไปจิ้มที่สีส้ม แล้วก็ดูว่าสีข้างเคียงของมันเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาของมันเนี่ยมีสีอะไรบ้างนะครับ2อันด้านซ้ายด้านขวานะครับเราจะได้สีแดงข้างหนึ่งแล้วก็สีแบบส้มอ่อนข้างหนึ่งนะครับผม จากนั้นเราก็มานึกว่าเฮ้ยเรามีหมวกหรือว่ารองเท้าหรือว่ากางเกงหรือเปล่าหรืออะไรที่มาผสมกันได้ พอดีเลยนะฮะมีรองเท้าสีแดงนะครับเป็น Adidas Young One นะครับคู่นี้แดงนะครับน้ำเงินเข้มอยู่นิดนึงนะครับแต่ผมมองว่ามันเป็น Grayscale ได้เพราะมันดูไกลๆมันเหมือนสีดำนะครับแล้วก็มีสีครีมที่มันเข้าใกล้กับสีเทาขาวนะครับก็คือเป็น Grayscale ของผม คู่นี้ก็เลยเอาไปใส่กับเสื้อสีส้มได้นะครับผมแล้วผมก็เลยอยาก add อีกสีแดงหนึ่งข้างบนนะครับผมก็เป็นหมวก Stussy นะครับก็ใส่อย่างนี้ก็ได้นะฮะก็ได้เป็นสีแบบว่าส้มแดงนะครับแล้วก็แดงที่ หมวกแล้วก็แดงที่รองเท้าอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการผสมสีโดยใช้หลักการ analogous color นะครับผมหรือว่าสีข้างเคียงแค่นี้เองครับง่ายมากๆเลย และนี่ก็คือวิธีการแต่งตัวนะครับผมการเลือกเสื้อผ้าโดยใช้หลักการผสมสีนะครับ color combination นะครับ color blocking นะครับวันนี้ก็เอามาเสนอง่ายๆนะครับ 3 วิธีนะครับก็คือการ add gray scale นะครับสีขาวเทาดำนะครับแล้วก็มีการผสมสี 2 หลักการนะครับก็คือสีคู่ตรงข้ามนะครับผม complementary color แล้วก็สีข้างเคียงนะครับ analogous color นะครับคือมันยังมีหลักการอีกมากมายนะครับถ้าเกิดใครอยากจะดูต่อนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไปด้านล่างนะครับว่าอยากจะดูรองเท้าสีนี้เสื้อสีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดเอามาเป็นแบบอีกวิดีโอหนึ่งแล้วกันเนาะถ้าเกิดทุกคนสนใจก็กดไลค์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับผมแต่ข้อควรระวังนะครับคือบนตัวเราเนี่ยถ้าจะให้ดีนะครับอย่าให้เกิน 3 สีนะครับผมถ้ามีสีส้มฟ้าครามแล้วก็อีกสีหนึ่งเท่านั้นนะครับผมไม่นับ gray scale นะครับผมอย่าให้เกินเยอะกว่านี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบ colorful ไปมันจะดูงานวัดไปนิดนึงนะครับผม สุดท้ายนี้ครับอยากจะให้ทุกคนลองไปแต่งตัวกันนะครับผมโดยการใช้ color combination นะครับหลักการวิธีต่างๆในคลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครแต่งตัวแล้วก็ลองลง IG นะครับแล้วก็แท็กโดยการลง hashtag นะครับ KERWU 101นะครับ KERWU 101นะครับผมถ้าเกิดรูปมันเยอะเกิน 10 รูป 20 รูปนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมรูปทุกคนมาพูดให้ฟังนะครับมาคอมเมนต์กันดูเนาะว่าแต่งตัวยังไงกันบ้างนะครับสำหรับแฟนคลับของผมเองเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์แยกให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามช่องของผมไปด้วยแล้วก็เปิดแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งมาให้ด้วยนะครับปิ๊งปิ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับ Sneaker Review Streetwear Fashion แล้วก็ Lifestyle อื่นๆแบบนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดี Peace out.